สวัสดีเพื่อนๆทุกคน
วันนี้เราจะมาหาคำตอบเกี่ยวกับดินกัน เคยสังเกตกันไหมว่าทำไมดินในโรงเรียนของเราถึงมีหลายสี ทั้งที่อยู่ในโรงเรียนเดียวกัน บางที่เป็นสีดำ บางที่เป็นสีน้ำตาล หรือบางที่อาจเป็นสีเหลือง สีแดงหรือสีเทา แล้วเคยสงสัยกันไหมว่าทำไมดินถึงมีสีที่แตกต่างกัน และดินแต่ละชนิดมีคุณสมบัติอย่างไร
วันนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อมกัน ก่อนอื่นเราจะเริ่มจากการแบ่งกลุ่มกันก่อนนะ เพราะเราต้องช่วยกันวางแผนว่าเราจะไปเก็บตัวอย่างดินในบริเวณของเรา เช่น ใต้ต้นไม้ สนามเด็กเล่น ข้างอาคารเรียน หรือริมคลอง เมื่อได้สถานที่แล้ว เราจะใช้ช้อนพลาสติกเก็บตัวอย่างดินใส่ถุงซิปล็อกกันค่ะ แล้วอย่าลืมระบุที่มาหน้าถุง เพื่อเตรียมนำกลับไปศึกษาในห้องปฏิบัติการ
เด็กๆ ออกสำรวจพื้นที่ต่างๆแล้ว ว้าว ดินในแต่ละที่ดูไม่เหมือนกันเลยนะ ลองดูสิ ตรงนี้ดินสีดำ ตรงนี้ดินสีออกส้ม บริเวณนี้ดินเป็นสีน้ำตาลอมเหลืองด้วยล่ะ น่าสนใจมากเลย
เอาล่ะ ตอนนี้เราได้ตัวอย่างดินมาแล้ว ขั้นตอนแรกเราจะทำการสังเกตลักษณะภายนอกของดินกันก่อน เรามาลองจับดูนะ ว่าดินแต่ละชนิดเนี่ยมีเนื้อสัมผัสเป็นอย่างไร ดินบางชนิดอาจจะร่วนซุย บางชนิดอาจจะเหนียวและจับตัวเป็นก้อน นอกจากนี้เราลองดูว่าสีของดินที่เราเก็บมาเนี่ยเป็นอย่างไร แล้วเราจะจดบันทึกข้อมูลลงในสมุดบันทึกของเราด้วยนะ
เมื่อเราสังเกตลักษณะของดินเสร็จแล้ว เราจะมาตรวจสอบค่าความเป็นกรดด่างของดินกัน วิธีการง่ายมากๆ เราจะนำดินแต่ละตัวอย่างมาละลายในน้ำ คนให้เข้ากัน แล้วรอให้น้ำตกตะกอน จากนั้นเราจะนำน้ำที่ได้มาหยดลงบนแถบทดสอบค่า พี เอช แล้วรอว่าสีของแถบเปลี่ยนเป็นสีอะไร
โอ้โห สีเริ่มเปลี่ยนแล้วล่ะค่ะ ต่อไปเราจะนำสีที่ได้มาเปรียบเทียบกับแผงแสดงค่า พี เอช เพื่อดูว่าดินที่เราเก็บมาเนี่ยมีความเป็นกรดหรือด่างมากน้อยแค่ไหน ดินที่มีค่า พี เอช ต่ำกว่า หก มักเป็นดินที่มีกรด ดินที่มีค่า พี เอช สูงกว่า หก เป็นดินที่เป็นกลางหรือด่าง แล้วดินของเราเป็นอย่างไรบ้างนะ เด็กๆช่วยกันสังเกตและจดบันทึกเลย
นอกจากค่าความเป็นกรดด่างแล้ว เราจะนำตัวอย่างดินมาเปรียบเทียบกับแผ่นสีของดินกัน เพื่อดูว่าดินที่เราเก็บมานั้นจัดอยู่ในกลุ่มของดินประเภทไหน และเหมาะสมกับการปลูกพืชหรือไม่ เพื่อนๆช่วยกันคิดวิเคราะห์สิ ดินที่มีสีเข้มมักจะมีอินทรีย์วัตถุเยอะๆ ดีต่อพืชหรือเปล่านะ ส่วนดินที่มีสีแดงหรือเหลืองอาจมีแร่ธาตุบางอย่างที่แตกต่างกันไป เอาล่ะ ใครมีข้อสังเกตอะไรบ้าง มาลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันดู
นอกจากนี้เรายังนำตัวอย่างของดินมาทดสอบการกักเก็บน้ำและการระบายน้ำของดินแต่ละประเภท โดยใส่ดินลงไปในภาชนะที่มีรูระบายน้ำแล้วเทน้ำลงไป จากนั้นจับเวลาและสังเกตปริมาณของน้ำที่ดินแต่ละประเภทสามารถกักเก็บน้ำและระบายน้ำได้ เพื่อเปรียบเทียบคุณสมบัติของดินแต่ละประเภท เมื่อเราได้ผลจากการทดลองแล้ว เราจะนำข้อมูลที่ได้มาร่วมกันและวิเคราะห์ว่าทำไมดินแต่ละบริเวณของโรงเรียนจึงมีสีและคุณสมบัติที่แตกต่างกัน เพื่อนๆลองค้นหาคำตอบจากข้อมูลในหนังสือหรืออินเทอร์เน็ตเพิ่มเติมดูสิคะ แล้วเราจะได้รู้ว่าดินแต่ละชนิดเหมาะสมกับพืชประเภทไหน และเราจะใช้ประโยชน์จากดินที่เราศึกษาได้อย่างไรบ้าง
ว้าว เพื่อนๆ ได้ข้อมูลมาแล้ว เป็นตามที่เราได้ทำการทดลองจริงๆด้วยแหละ ดินสีดำมีแร่ธาตุอาหารสูง มีความชุ่มชื้น เหมาะสำหรับการเกษตร ดินสีแดง ระบายน้ำได้ดี มีความหนาแน่นสูง มักมีความเป็นกรด ดินสีน้ำตาล สมดุลระหว่างการจัดเก็บน้ำ และการระบายน้ำ มีแร่ธาตุอาหารปานกลาง เหมาะสำหรับการเพาะปลูกทั่วไป ดินสีขาว ปริมาณแร่ธาตุต่ำ มีความเป็นด่างสูง ไม่เหมาะสำหรับการเพาะปลูก
สุดท้ายแล้วเราจะนำผลจากการทดลองนี้มาเผยแพร่ให้เพื่อนๆและคนอื่นๆในโรงเรียนได้รับรู้ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจถึงธรรมชาติและดินมากขึ้น และสามารถนำความรู้นี้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ เด็กๆเห็นไหมว่าการเรียนรู้เกี่ยวกับดินสนุกแค่ไหน นอกจากนี้เราได้รู้ว่าสีของดินเกิดจากอะไรบ้าง เรายังได้เรียนรู้เกี่ยวกับค่า พี เอช และความเหมาะสมของดินต่อการเจริญเติบโตของพืชอีกด้วยนะ วันนี้เพื่อนๆได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะเลยอย่าลืมนำความรู้ที่ได้ไปสังเกตดินรอบตัวกันต่อนะ
วันนี้ อย่าลืม
แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมการทดลองครั้งหน้า
ในกิจกรรม
สวัสดีจ้า